สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษวันนี้วันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การแก้ไข มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เป็นประเด็นร้อนในทางการเมือง ในทันทีเลยครับ ทันทีที่พรรคเพื่อไทยออกแถลงการ ที่จะตรวจสอบดุลพินิจ ในการ ทำงานของกระบวนการยุติธรรม ตั้งแต่ตำรวจอัยการศาลและราชทัณฑ์ ที่ตั้งข้อหาเหวี่ยงแห ผู้ที่มีความคิดเห็นต่างทางการเมือง ตั้งมาตราว่ากระทำผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบหก ยุยงปลุกปั่น เป็นประเด็นร้อนเป็นประเด็นร้อนในทางการเมืองครับ โดยเฉพาะ พรรคการเมืองและนักการเมืองเห็นชัดเจนว่าเขาล้าหลังหรือเขากล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ให้มีสิ่งใหม่ๆเป็นการปฏิรูป พรรคการเมืองบางพรรคออกมาค้านสุดตัวเลย ยกตัวอย่างพรรคประชาธิปัตย์ คุณจุรินทร์บอกว่า ค้านเด็ดขาดไม่ให้แก้ไขไม่ให้แตะ พรรคพลังประชารัฐก็ดูจะเหมือนอย่างนั้น ส่วนพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลและพรรคเสรีรวมไทยและพรรคอื่นๆ ก็ดูประหนึ่งจะสนับสนุนให้มีการแก้ไข ประมวลกฎหมายมาตรา ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง กฎหมายอาญาเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ผมคิดว่าจุดยืนในทางการเมืองคนจะตัดสินใจถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนั้นคือพี่น้องประชาชน รัฐสภาสภาผู้แทนราษฎรเป็นสถานที่ที่จะทำให้ทุกปัญหายุติอยู่ตรงนั้นครับ ที่จะแก้ไขกฎหมายเสนอกฎหมายอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรอยู่ที่รัฐสภา เพราะฉะนั้นความคิดเห็นของฝ่ายที่คัดค้าน โดยเฉพาะนักเขียนใหญ่คนหนึ่งนะครับออกมาโอ้โหไปไกลสุดกูเลย <laughs> จะล้มนั้นจะล้มนี้ไปพูดพูดจนเกินเหตุนะครับเพราะว่ากลัวการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงการปฏิรูปประเทศเป็นสิ่งที่ดีนะครับสร้างอนาคตที่ดีให้แก่ลูกหลาน ประชาชน หวังความเจริญก้าวหน้าไม่จมปลักอยู่กับอำนาจเดิมๆที่ฉุดรั้งประเทศไทย ประเทศไทยมีปัญหาเพราะอำนาจไดโนเสาร์ฉุดรั้งอยู่ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้ได้ ผมในฐานะที่เป็นคนที่ศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยยินดีจะสนับสนุนให้มีการแก้ไขปรับปรุง กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองและมาตราหนึ่งร้อยสิบหกให้สอดคล้องกับบริบทใน ที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเสรีภาพภราดรภาพและเสมอภาค เป็นของขวัญปีใหม่นะครับให้แก่พี่น้องประชาชนชาวไทย ผมอยู่เคียงข้างสิ่งที่ถูกต้องกับผมอยู่ตรงข้ามกับความล้าหลัง ไดโนเสาร์ของประเทศไทย ประเทศไทยจะต้องก้าวต่อไป สู่อนาคตที่ดี ให้กำลังใจนะครับ